ความภาคภูมิใจบวกนะครับ อมยิ้มนะครับสำหรับหายากๆแบบนี้นะครับ2 ล้านเหรียญก็ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ คือเหรียญน่ะส่วนใหญ่นะครับ คือถ้าเข้าไปถึง มือคนที่เขารักเหรียญเนี่ยก็คือจะมีการล้างการขัดนะครับ ปัดเงานะครับ แต่เตียนอยากให้เพื่อนๆเห็นถึงอารยธรรมเวลาที่เขาเก็บมาตั้งแต่ปีพศ 1977 นะครับ 1977 องค์เนี่ยแบบเนี้ยคือต้องเป็นผ่านใช้จริง เพื่อนๆจะได้มั่นใจว่านะครับสำหรับตัวตีในมุมมองของตีเนาะตีก็มองว่ามันควรจะแบบมีรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อย เพื่อให้มั่นใจว่าไม่ใช่เป็นเหรียญพิมพ์ใหม่นะครับ ก็คือ 2520 นั่นเองนะครับ เหรียญนี้ตั้งแต่ปี 2520 นะครับ เก่ามากๆ อายุวันนี้นะครับก็ประมาณนะครับ 46 ปีโดยประมาณนะครับเพื่อนๆ 46 ปีโดยประมาณนะครับ เหรียญนี้นะครับ สวยมากๆนะครับ และหายากสุดๆนะครับตีก็จะแบ่งให้เพื่อนๆนะครับ เหรียญละ 400 บาทนะครับสำหรับ ราคาตามคู่มือเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ แต่ปีนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ราคาเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อนๆว่าเหรียญตัวนี้นะครับ ราคาคู่ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แนะนำกันมาได้เลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ปีนี้นะครับ 400 พอครับ